สวัสดีครับ ผมอยู่ในเกมจำลองเกียร์ จำลองเจียนะครับ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า หรือ Gas Simulator ไม่รู้ โอเคมาปุ๊บ เราสามารถ ปิดเปิดเพลงได้เลยนะครับ นี่ผมจะเปิดเลยดีกว่า มีหินที่ให้เรากดได้แล้ว อันนี้ก็ต้องรอ2,000 วินะครับ ตอนนี้ มีกล่องมีต้นไม้ นี่ มีผลไม้ ผลอะไรหรือเปล่า มันเรียกว่าผลอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย นะครับ roblox แล้วอันนี้เป็นดี้ แก้วเพลง กล่องเอ้ามันชอบเลื่อนขึ้นไปผมไม่รู้ ดินปืนโอ้ อันนี้ ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร ผมลืมแล้วไม่ได้เล่นดอนาน โอ้ไปไปไปอันนี้บูใช่ไหมบู อันนี้ แกอะไรสักอย่างไม่รู้แต่อันนี้ซีผมรู้แล้ว อันนี้ก็ไม้กางเขน อันนี้อิฐนะครับ มีอิฐด้วย นี่ Robux Robux เลยไปเลย นี่รู้ ประทัดด้วยนะครับ ประทัด ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะครับ หรือผู้ติดตามผมถึง 50 นะครับ ผมจะเอาประทัด ไปจุดบนว่าว เลย ครับ จำคำผมพูดไว้เลย โอเค ต่อไปก็เบดดี้
No, I don't want that.
โอเค เฟดดี้นะครับเฟดดี้ แล้วต่อไปบันได เกมนี้ชิวๆไม่ต้องรีบก็ได้ สบู่ สบู่โอเค หล่นลงไปแล้ว ต่อไปไฟแช็กครับ ต่อไปก็โล่ YouTube นี่ YouTube โล่ YouTube นี่ เล่น YouTube แล้วนี่ก็คือระเบิดนะครับ ไปเลย ลูกมันเด้ง เด้งสะใจมาก แล้วนี่คือหลุมดำเป็นการล้างวบหายหมด <laughs> รถยนต์ใครอยากได้รถบ้าง ยกมือแต่ผมไม่ให้หรอกผมแค่พูดอะไรอย่างนั้นแหละ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมิสกิพีดี้หัวตำรวจ แต่อันนี้อ๋อ Cameraman ผมจำไม่ได้ ฮักกี้แว็กกี้ อันนี้ ปีศาจฟันน้ำนมไหม ฟรีเลส อันนี้ก็กินพวกเกรสโอ้ตาย อะไรไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นแขก อันนี้ตัวผมเอง ตายอย่างทรมาน โลยูทูบเงินครับโอ้ ต่อไปนี่ครับหมวกเพชรหมวกทองซื้อมาเลย ต่อไปนี่ก็คือตู้นะครับตู้ธรรมดา หลอดไฟส่องแสงสว่างโอ้ส่องแสงสว่างไดนาไมต์ตู้มระเบิดตู้มตามเลย ต่อไปตัวกล่อง แล้ว ต่อไปไม่นะหมาแมวตายแล้วโอ้โหโคตรทรมานเลย ผมไม่ได้ทรมานนะหมาแมว ส่วนเนี่ย Cameraman เนี่ยมันยังตายไม่สนิทแล้วน่ะ มันก็หมูพิกกี้ ลูกบอลเด้งมากขึ้นอู้ โอ้ โอ้ โอ้โหทำไมเด้งขนาดนี้วะเนี่ย ประตู แล้วก็นี่ paper กระดาษนะ นี่เลย โกโกวาอันนี้ ไพโซ ตาย นักเลงอ๋อไม่ใช่มันคือศพ มันคือศพ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไร ปุ่มเล่นทองก็คือโล่ทองนะครับโล่ YouTube ทองผมอยากได้มากเลยทุกคนช่วยกันกด subscribe ให้ผมหน่อยนะ โอ้ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรขอแค่โล่เงินก็พอครับไป นี่ครับทหาร โอ้ย ได้นิวเคลียร์บูมระเบิดตายหมดโคตรสะใจ ต่อไปต้องรอ10 วิ yellow สีเขียวเอานิวเคลียร์ ไม่ยอมไปสักทีเอานิวเคลียร์อีกกัน ระเบิด yellow เยลลี่ไม่ใช่ yellow yellow สีเขียวเยลลี่สีเขียว กันเล่า ทหาร ต้นสนต้นสน อุกกาบาตตก เผาป่าเลย มันมีกี่วิอีกเนี่ยโอ้ โอเค มีเกส ช่วยผมด้วย ผมยังไม่อยากเดิน แกตายสักแกต้องตกนรกไปในเฟลไฟย่า โอ้ ตกนรกออกเวที แกทำบาปดีนะแกต้องไปโดนบทตัด โล่เงินครับท่านโล่เงินครับท่าน หลอดไฟ โอเคจบด้วยตัวบูบู ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจังหวะนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้เอา ประทัดไปจุด บนว่าวนะครับให้มันลอยไปเลย จังหวะนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับช่วยด้วย บ๊ายบาย